ต่อยต่อยปักนี่ปัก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 โอ้ย
แทงแทง
โอ้ย
แทง แทงแทง แล้วแทง
ตึ๊บตึ๊บ ป้าไม่ถึงโป้ไม่ได้
แทงแทง
โป้ที
แล้วแทง
เฉือ ถึง
ตีตี ตี
เอาปล่อยมือหมดยก แล้วก็มารู้ว่าใครจะตี ก็คือคุณสมใจคำจริง
กอด กอดได้แทงเขาเลย
หัวหน้าค่ายตอตะวันนี่เปิดตัวเลยครับ
ได้อยู่
คุณสมใจ คำจริง เปิดตัวหัวหน้าค่ายครับนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มีมวย บ้านเราก็จะมีวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มีสองที่ที่ วัดเด่น บทโพงเอาเด่นบทโพงามกับที่
แมงมาเสียแมงมาเสีย
ของหัวหน้าค่ายค่ายสอนจากนารายณ์กับหัวหน้าค่าย เตาเหล็ก อันนี้เขาเขียนมาสองชื่อเป็นชื่อเดียวนะพี่เสือ
กอดได้แทงเขาเลยแทงแทงเงี้ยงเลย
สมใจคำจริงกับหัวหน้าค่ายเตาเหล็ก สองท่านครับคู่หน้าขึ้นของพวงมาลัยครับ เลี้ยงลง เดินจีบ ยกที่สองครับเอาจีบปาก
แทง
ปาก แม่ปล่อยศอกหน้าศอกศอกศอกนี่ศอกศอกเห็นไหมมีศอกด้วย เฮ้ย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 
กอดกอดเออ
อ้าวตาย เดียว ปากโอ้โหเจ็บ เจ็บ เอ๊ะปากโป๊ะโป๊ะโป๊ะ จี้จี้ ไม่โดนยังต่อยไม่โดนต่อยยังไม่โดนอ่ะทุบทุบ
กอดกอดกอดแทงแทงเออ แทงแทงเออ
เอา
กอดคอแทงเขาแทงเขา
จึงเก่า
เออแทงแทงแทง
เออปล่อยมา ชก ปุ๊บตบไป
แทงเขา
โต้ที
แทงเขากอดคอ
เจ็บป้า รอคุณหลายทีแล้วล้มซะเลย ปัก หมดยกเฮ้ยไม่หมดคุณต่อยแน่ หมดยกก่อนลูก เข้ามุมเข้ามุมเอาฐานขึ้นฐานขึ้น อีกแผ่นอ๋ออันนี้